โห ต้องบอกว่าเห็นข่าวของคิมม่อนวโรดมนะฮะ วันนี้นะถูกพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งข่าวลีดเลยนะคะว่าคิมม่อนตกอับ เธอพี่เดซี่เพิ่งคุยกับคิมม่อนเองเมื่อวันก่อนเองนะ คิมม่อนไม่ได้ตกอับจ้า คิมม่อนเขาบอกว่าปีนี้เขามีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องก็คือภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่น แล้วก็มีซีรีส์วายที่เป็นแบบแนวตั้งอะนึกออกปะก็คือเป็นซีรีส์วายในโทรศัพท์แหละอีก2เรื่อง ซึ่งทั้งหมดว่าปีนี้น้องคิมม่อนอะมีทั้งหมด3เรื่อง เอ๊ะ เมื่อต้นปีก็เห็นว่านาง มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะ คิมม่อนไม่ได้ตกอับ เพียงแต่ว่าปีที่แล้วอะงานมันหายไง คนก็เลยมองว่าตกอับ งานน้องเขาหายไปหมดเลย ซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วอะวงการบันเทิงเป็นกันทุกคนไง แต่เผอิญว่าน้องคิมม่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าประหยัดมัธยัสถ์นึกออกปะเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร วันที่เขาเฟื่องฟูอ่ะโอ้เขาก็ขวาดเก็บรายได้มาเยอะ แล้วก็พักผ่อนไป1ปี ปีนี้ก็มาทำงานกันใหม่ ปีหน้าก็เห็นว่าจะมีผลงานอีกเยอะ เยอะอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคิมม่อนเขาไม่ได้ตกอับ เรซี่ถามว่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่คนมองว่าเราตกอับเป็นดาราไม่มีงาน บอกว่าเฉยๆ เพราะว่าดาราทุกคนก็ไม่มีงาน ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วกัน เพราะทุกวันนี้น้องคิมม่อนเขาก็มีงานดีเจ อาจจะไม่ค่อยออกสื่อเยอะไง ผลงานมันยังไม่ออกไง ก็มีภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นอีกหนึ่งเรื่อง โธ่ ภาพเห็นว่าภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นก็ฉายวันที่18กันยาใช่ไหม ชีไม่ได้ตกอับ ชีงานแน่น ชีหล่อ ชีน่ารักโธ่